พุ่นน่ะ รุ่นเดียวบ่ เฮ็ด
อันนั้นรุ่น
บ่ รุ่นใหญ่รุ่นน้อย สองรุ่นบ่ ของเขาเจ้าโยนให้มาคือรุ่นน้อย รุ่นใหญ่มันสิแล้วง่ายติ
อันนั้นก็รุ่นหนึ่งให้ในกล่องนั่น
รุ่นกลาง รุ่นน้อย รุ่นใหญ่คือสิแล้วไวเนาะ เอาใส่ ใส่ ใส่ แต่ว่าก็ลอยคือกันบ่ ลอยลอยคือกันบ่
โอ้ ใส่อะไร ยังมันบอกให้เฮ็ดอะไรมันแกะ แกะกินขนาดนั้น
แยกไปไกลๆ ว่ามันขมเขียวหวาน แต่มันดาวเรือง หอมอยู่ที่ข่อยหอมอะ หอมเย็นๆ เลย
ง่ายๆ นี่
งามเนาะ
ไปข่อยก็สิ
ใหม่ๆ ใหม่ๆ ข่อยตัดทีแรกเป็นลม แรกเป็นลมอีก
เดี๋ยวนี้หอมเลยเนาะ
โดดีบ่เป็นหยัง
หอม
ปานยังบาดนี้
บ่
อยากเฮ็ดซ้ำมัน
มื้อนี้สิบ่ค่ำเด้เนาะ มื้อนี้เนาะ สิแล้วล่ะ พุ่นน่ะ อู้ย สิแล้วแล้ว อีกชั่วโมงหนึ่งก็แล้วตัวนี้ เฮ็ดไวๆ ปอแปบ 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 นั่น นี่ นี่
แค่นี้
นี่ 100 ดอกบ่ตะถุง 100 ดอกบ่
เขาแปดแถว แถวละหก
100
เออ
อันนี้ดอกหยัง ดอกเล็กหรือดอกกลาง
ดอกเล็ก ดอกเล็ก ดอกเล็ก
อ๋อ ดอกเล็ก มาดอกเล็ก
แปดแถว หกดอกแปดแถว แถมสองนะ คันเฮาเฮ็ดคล่องแล้วจังได๋ก็เสมอไปเบิด
แม่นบ่
อันเฮ็ดบ่เสมอจับแล้วจับอีกก็บ่ละ ย่านบ่งามคือเก่า
เออ
พอเราชินมือแล้ววางจะได้ก็ถืกบัดนี้
แปดแปด อ๋อ อันตัดให้อันได้หลายกว่าติ
เออ ตัดได้หลายกว่า หลายกว่าหลาย
เข่งละ 50 ตัดกลางคืน เดี๋ยวมื้อแลงสิไปเบิ่ง มันค่อยละหอม
เออ หอม แต่ผู้หอมก็หอม
อันโยนไปได้เป็นหยัง คือถิ่มบ่
ถิ่ม
มันเป็นหยัง มันบาน มันบานแฮง โอ้ เป็นตาให้เอาไปให้เขาเจ้า ผู้เขาเจ้านั่นเนาะ
เออ
ดอกอะไรเนี่ย ดอกอะไรเนี่ย
บ่รู้ว่าดอกดาวเรืองบ่ ถาม
โยนถิ่ม โอ้ย เก็บ
ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองอยู่นั่นแหละ ไม่เห็น ดอกอะไรเนี่ย ดอกอะไรเนี่ย
แม่นบ่
มันบ่งาม มันบาน ตั้งไปมันก็บ่เข้าล็อกเขานะ
เออ เออ เออ
อันดอกรักปันนี่อยู่ ไปเปิดหน้าโพด
บุญน่ะ เพิ่นโยนถิ่มงามอยู่เด้อ โยนถิ่มก็ได้งามงาม
สั่นละ
อันสั่นก็ของถิ่ม ของบ่ได้ซื้อไง พุ่นน่ะ
เขา เพราะว่ามันเขาก็เลยโยนทิ้ง
เออ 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 กูก็มาเอง
งามกว่ายา
ป้าต้อยมื้อนี้เอาจักร้อยมื้อนี้
เอาผู้ละ400
เอาผู้ละ 400 พอบ่ มื้อแลงไปบ่นี่ มื้อแลงไปตัดบ่นี่ เสี่ยทุย ไกลบ่ป้าต้อย อยู่ไฮ่ตรงใด อ๋อ บ่ไกลซั่น
อีนั่นเด้ อีอ๋อยนั่นเด้
บ่ สิไปถ่ายรูป
บ้าน
เฮ็ดบ่เป็น สิเสียของเพิ่น
นี่ มัดแบบนี้บ่ต้องไปหันดอก
มัดจุก
บ่ต้องไปปีนยังวะ
<laughs> เพิ่นจะปีนหาลายมันอยู่ ป้าต้อยแฮงคัก
แล้วไปมัดตามเสีย
อย่างเซียน
นี่ แบบนี้เนี่ย
เพิ่นมัดใส่กันเลยเด้ป้า
บ่ต้องปีน บ่ต้องปีนดอก
เอาแต่ถนัด ความถนัดของไผมันเฮ็ดโลด ไผถนัดแนวใด
อันนี้กระดอกโคก นี่บอกว่ามันใหญ่ไง